สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ออมทรัพย์ก็อยู่หน้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วนะคะ แต่ออมทรัพย์ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูสัตว์ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเวลามาเขาเขียวจะต้องมาดูสัตว์เท่านั้น วันนี้ออมทรัพย์จะพาคุณผู้ชมไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่บนเขาเขียวนี่แหละค่ะ เป็นสถานที่ที่ยังไม่เคยไม่ค่อยมีคนรู้จักก็ว่าได้นะคะ และรายการเราค่ะ จะเป็นรายการแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปแนะนำให้รู้จักกับสถานที่แห่งนี้ จะเป็นสถานที่อะไรนั้น ตามมาดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ออมก็อยู่หน้าสำนักสงฆ์โคสิตารามนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในนี้มีอะไรน่าค้นหาบ้าง ตามมาเลยค่ะ
สำนักสงฆ์โฆสิตารามเขาเขียว ตั้งอยู่บนยอดเขาเขียว ที่มีความสูงชัน และถูกปกคลุมไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์ ท่ามกลางธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก ตั้งอยู่ในบริเวณสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว เขาชมพู่ จังหวัดชลบุรี สำนักสงฆ์โฆสิตารามนั้น ได้เริ่มพัฒนามาจากการตั้งจิตใจอย่างแน่วแน่ในการจะสืบทอดทำในการจะสืบทอดธำรงพระศาสนา ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ป่าไม้และธรรมชาติ ให้คงอยู่ตลอดไป เพื่อให้เป็นขวัญตาขวัญใจของประชาชนคนทั้งหลาย และเพื่อเป็นมรดกของแผ่นดิน โดยพระป่าผู้มีคุณูปการ และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการบุกเบิก สร้างสำนักสงฆ์แห่งนี้ขึ้น คือท่านพระอาจารย์ภาวนา ไม่ทราบฉายา ท่านได้เป็นพระผู้ริเริ่มมาเสาะแสวงหาแหล่งที่พักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เมื่อราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และในตอนนั้นเอง ท่านก็ได้พบว่าป่าเขาเขียวบริเวณนี้ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ต่อมาไม่นานนัก พระครูวิสุทธิสังวร องค์หลวงพ่อชัยสุชีโว พระวิปัสสนาจารย์แห่งวัดปาลิไลวัน วัดเขาฉลาด ตำบลบางพระ อำเภออำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ก็ได้มาเป็นผู้บุกเบิก ทำนุบำรุงต่อไป
เนื่องจากท่านหลวงตามหาบัว เป็นพระที่มีผู้คนจำนวนมากเลื่อมใสศรัทธาหรือให้ความเคารพนับถือ และท่านก็เคยได้มายังสำนักสงฆ์โฆสิตาราม ทางสำนักสงฆ์โฆสิตารามจึงได้รวบรวมทุนเพื่อสร้างอนุสาวรีย์หลวงตามหาบัวนี้ขึ้นมาค่ะ อนุสาวรีย์หลวงตามหาบัวนี้ทำมาจากหินแกรนิต แกะสลักเป็นรูปหลวงตามหาบัวนะคะ ซึ่งมีลักษณะสีเขียวหยก หินแกรนิตนี้นำมาจากนำเข้ามาจากประเทศปากีสถาน โดยมีลักษณะเป็นหลวงตามหาบัวยืนถือบาตรพายพายฐานเท้าประทับไว้ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทำบุญหรือปฏิบัติธรรม หรือทำกิจกรรมทางศาสนาก็มากันได้นะคะ ที่นี่สำนักสงฆ์โฆสิตารามค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองนะคะ อยู่ถัดไปจากเขาเขียวนี่เองค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวเขาเขียวก็อย่าลืมแวะขึ้นไปสำนักสงฆ์โฆสิตารามด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับวันนี้ออมทรัพย์จัดให้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย